สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับคอนเทนต์วันนี้เป็นเรื่องการสร้างรูปแบบนะหรือว่าการบริหารทีมขาย ตาม business model ใช้คำนี้นะครับ รูปแบบทีมขายเนี่ยควรจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะจะเอาแบบทุกประเภทเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น B2B หรือ B2C นะครับ คาดว่าจะเป็นพื้นฐานความรู้ให้กับผู้จัดการฝ่ายขายหรือว่าเจ้าของธุรกิจนะผู้ประกอบการหน้าใหม่นะครับที่จะได้ความรู้ตรงนี้มาดูกันเลยครับว่า รูปแบบของเซลล์ทีมเป็นยังไงบ้างนะครับ อันแรกครับเป็นรูปแบบที่รู้จักกันดีครับคือรูปแบบ Account Management นะครับ Account ก็คือลูกค้านะไม่ใช่บัญชี Management แปลว่าการจัดการลูกค้าถูกไหม เหมาะที่สุดสำหรับธุรกิจที่มีลูกค้าประจำ ซื้อเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็น B2B B2C นะแต่ว่า B2B เนี่ยจะชัดกว่า B2B ก็คือว่า ลูกค้าประจำเราที่ตอนเราสร้างบริษัทตอนเราขายเนี่ยอย่างผมเองก็จะมีกลุ่มเซ็นทรัลกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบค้าขายกันมานานนะครับ เวลามีเซลล์มาใหม่รับมาปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าเขามีฐานลูกค้าให้ดูแน่ก็คือผมเนี่ยแหละเป็นคนเอา Account ให้แต่ละคน ทีนี้หมายความว่าถ้าเรามี Account เยอะเราก็สามารถจ้างเซลล์ได้หลากหลายเพิ่มขึ้นนะครับ จ้างเซลล์หลายคนโดยเฉพาะคนที่วิ่งแบบเป็นเขตอย่างเงี้ยอย่างกลุ่มลูกค้าเราอาจจะมีทั่วประเทศใช่ไหมเหนือใต้ออกตกแสดงว่าแต่ละ พื้นที่อ่ะจะต้องมีเซลล์อ่ะวิ่งอาจจะอย่างน้อยที่สุดคนละนะครับก็คือวิ่งง่ายสุดก็คือวิ่งหาลูกค้าเก่าเราเนี่ยแหละลูกค้าประจำ ทำพวกเอกสารทำเพื่อรักษาความสัมพันธ์นะครับขายเพิ่มหรือว่าเรามีสินค้าใหม่ๆเนี่ยเราก็ให้เซลล์กลุ่มนี้เข้าไปขายลูกค้าเพิ่มเข้าไปนะครับแต่ว่าก็จะเพิ่ม KPI นะสำหรับ Account Manager อย่างเช่นเราเพิ่มให้เขาอ่ะหาลูกค้าใหม่ด้วยอย่างเงี้ยบางทีถ้าเขาอยู่แต่ลูกค้าเดิม ไม่ได้หาลูกค้าใหม่เลยเนี่ยเอาตรงๆก็ไม่ได้ต่างกับคนเดินเอกสารถูกไหม หรือถ้าไม่มีเขาเนี่ยเราก็ได้ใช่ไหมเราก็ยังเหนื่อยเพิ่มขึ้นแหละแต่ว่าสามารถดูแลลูกค้าแทนเซลล์ที่ออกไปได้นะครับเพราะฉะนั้น KPI ที่ควรเพิ่มเนี่ย หลักๆเลยนะครับคือให้มีการหาลูกค้าเพิ่มขึ้นบ้างนะครับแต่ไม่ใช่เป็นตัวหลักนะ รักษายอดนะครับยอดซื้อต้องสม่ำเสมอนะครับซื้อซ้ำอย่างเงี้ยซื้อซ้ำเรื่อยๆสม่ำเสมอหรือว่าขายเพิ่มได้นะครับอันนี้คือ KPI สำคัญสำหรับ Account Management Strategy นะใช้คำนี้ ก็ดูครับว่าธุรกิจเราถ้ายั่งยืนระดับหนึ่งเนี่ยเซลล์ส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปแบบนี้นะครับ รูปแบบที่2ครับค่อนข้างตรงกันข้ามกับ Account Management ครับนั่นก็คือ Sales Management ไปเลยนะครับเซลล์ขนาดแท้เนี่ยลองนึกว่าวันนี้เราเปิดบริษัทมาคนเดียวเลย เราทำเซลล์ขนาดแท้แน่นอนเพราะว่าเราไม่มีลูกค้าแม้แต่รายเดียวถูกไหมสิ่งที่เราต้องทำคือเราลุยขายเองนะครับขายเองทุกอย่างหาลูกค้าใหม่หมด ลูกค้าเนี่ยยังไม่ได้ซื้อซ้ำเยอะจะเหมาะที่สุดกับรูปแบบธุรกิจเปิดใหม่นั่นเองครับหรือว่า SME เนาะอย่างผมเนี่ยออกมาตั้งบริษัทเนี่ยผมก็ต้องหาเองนะครับส่วนใหญ่เลย จนกระทั่งมันยั่งยืนเนี่ยถึงจะเริ่มจ้างเซลล์ให้มาเป็น Account Management เซลล์ตอนแรกที่มากับผมเนี่ยช่วงแรกก็คือลุยกัน 2 คนเลยครับ ผมก็จะหาเซลล์ที่มีประสบการณ์จากบริษัท SME คล้ายๆกันนี่แหละ แล้วเขาก็จะเน้น KPI นะครับในการหาลูกค้าใหม่จำไหมนะ ความสำคัญจะต่างกับ Account Management ตรงที่ว่าเซลล์เนี่ยหาลูกค้าใหม่เป็นหลักเลยนะครับ KPI เรื่องการปิดจำนวนลูกค้าใหม่อย่างเงี้ย เช่นเดือนหนึ่งต้องปิด 10 เจ้าอย่างเงี้ย แล้วก็รักษายอดอ่ะใช่ไหมเช่นลูกค้าเนี่ยแรกๆอาจจะซื้อไม่เยอะหรอก แต่เซลล์ก็จะต้องดูแลความสัมพันธ์เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่า key หลักก็คือต้องไปหาใหม่เนี่ยแหละ จนกระทั่งเซลล์อ่ะเริ่มจะ พิจารณาแล้วเขาเรียก convert นะ convert ว่า เซลล์ใครแล้วลูกค้ารายนั้นอ่ะยอดซื้อใช้ได้ความสัมพันธ์ดีอย่างเงี้ย มันก็จะเริ่มแบบปรับรูปแบบจากขายไปงั้นๆแหละ แล้วก็หายไปใช่ไหมเป็นลูกค้าซื้อซ้ำเนี่ยแหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย sales management ในขั้นแรกอ่ะคือภารกิจในการ convert ลูกค้าให้เป็น account นั่นเองนะครับ เพิ่มเรื่องของ account management นะ ถ้าไม่ได้มี KPI เรื่องหาใหม่เลยเนี่ย แล้วเน้นดูแต่ระดับ VIP อ่ะเขาจะได้ Key Account Management นะครับ Key Account ก็ชัดเจนว่าดูลูกค้าที่เป็น key หลัก ของบริษัท นะครับ เป็นคู่ค้าคนสำคัญอย่างเงี้ย เซลล์คนนี้ก็จะจำเป็นมากที่ต้องมีประสบการณ์ตรงสายหรือว่าเคยดูลูกค้ากลุ่มนี้มาก่อนนะครับ มีประสบการณ์ระดับคุยกับเจ้าของกับพวก C level อย่างเงี้ย ไปจนถึงจัดซื้อด้วยนะครับ อย่างราชการอย่างเงี้ยค่อนข้างสำคัญมากในเรื่อง connection นะครับ อันนี้ก็คือ 2 รูปแบบที่ชัดเจนที่สุดนะครับ Sales Management กับ Account Management มีเพิ่มเติมครับก็คือ Customer Service หรือ Customer Success Management นะ อันนี้ B2C เนี่ยจะเข้าใจภาพมาก คุณเคยเห็นพวก Serenade AIS ไหมหรือว่า True แบบ Diamond อะไรอย่างเงี้ยพวกที่ลูกค้าเรายศสูงๆอ่ะหรือเราเป็นลูกค้าธนาคารใช่ไหม แล้วมีเขาเรียก personal assistant อ่ะหรือว่ามี customer service อ่ะที่ดูแลคุณโดยเฉพาะ ประกันอย่างเงี้ยมีอะไรอ่ะ บริหารการเงินอย่างเงี้ยโทรศัพท์มือถืออะไรหรือห้างอย่างเงี้ยครับ ถ้าคุณมียอดซื้อหรือว่าเรามีฐานข้อมูลในบริษัทเราอะ B2C ใช่ไหมเช่นเราอาจจะขายออนไลน์ขาย TikTok Shop ขาย Shopee Lazada อะไรเงี้ยเราก็เอา CRM เนี่ยมาดูนะครับว่าลูกค้ารายไหนจะเป็น VIP ได้ ดูง่ายมากก็คือยอดซื้อกับซื้อซ้ำบ่อยๆนะครับความสัมพันธ์ดีอย่างเงี้ยเราก็จะเอาทีมเซลล์ที่จ้างมาเนี่ยเขาเรียกว่าดูแลบริการหลังการขายเป็นหลัก ก็คล้ายๆกันครับ คืออาจจะมีแนะนำโปรโมชั่นใหม่ๆ แพ็กเกจใหม่ๆ หรือว่าคอยแก้ปัญหานะครับ คอย support เพื่อให้ลูกค้ากลุ่มนี้เขาเรียกจงรักภักดีนั่นเอง หรือว่าเรามีโปรโมชั่นพิเศษอย่างเงี้ยครับ ก็จะให้ customer success หรือ customer service เนี่ย ก็จะเป็นแนวบริการนะ จะไม่ได้ต้อง hard sell อะไรมากนะครับ เพราะที่ B2C เนี่ยสิ่งที่มันทำให้ขายได้จริงๆอ่ะคือ marketing นะจำไว้การตลาดหรือโปรโมชั่น หรือว่าพวกแพลตฟอร์มอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้ ตัวของลูกค้ามีความอยากที่จะซื้อมากกว่าเนาะ เช่นเราทำโปรโมชั่นปังๆอย่างเงี้ย แน่นอนว่ายอดมันต้องมานะครับ ทีนี้ก็มีอีกเซลล์อีกกลุ่มหนึ่งของ B2C ก็จะเรียกว่าเซลล์แอดมินเนาะ เซลล์แอดมินก็คอยอำนวยความสะดวกเรื่องของอย่างการรับโอนยอดอย่างเงี้ย เช่นเราทำระบบออนไลน์ใช่ไหม เรามีเซลล์แอดมินคอยตอบลูกค้าคอยส่งโปรโมชั่นอย่างเงี้ยครับ หรือว่าบอกวิธีการจ่ายเงินชำระเงินต่างๆนะครับ รับยอดปุ๊บส่งเอกสารส่ง Data ให้กับหน่วยแพ็คสินค้าส่งให้ลูกค้าอย่างเงี้ย เชื่อว่าผู้ประกอบการหลายท่านเนี่ยที่เป็น B2C ตอนแรกเนาะก็คงจะทำเรื่องพวกนี้เองหมดเลยนะครับทำไปทำมาพอเราเริ่มรวยอ่ะมันทำไม่ไหวหรอกก็จำเป็นต้องจ้างเซลล์นะครับมาดูตรงนี้ให้ก็เป็นรูปแบบอีก sales admin นะอีกรูปแบบหนึ่งครับน่าสนใจเขาเรียกว่า Inside Sale นะหรือว่า Telesale ก็ได้ครับ telesales ก็เหมาะสินค้าที่ รู้จักกันดีอยู่แล้วนะเป็นสินค้าที่แบบว่าสามารถปิดการขายได้ในโทรศัพท์เนี่ยอย่างพวกประกันพวกบัตรเครดิตอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่ต้นทุนมันน้อยมากถูกไหม ซื้อขายพวกกระดาษแผ่นเดียวอะไรเงี้ยก็ telesales จะมีประสิทธิภาพสูงนะครับถ้ามันหรือว่ามี lead เนาะ lead ก็คือสคริปต์ด้วยนะสคริปต์ที่ดีนะครับสคริปต์ที่ดี lead ที่แบบ อาจจะไปซื้อ database จากแบบไม่แน่ใจนะว่าขายที่ไหนบ้างนะครับแต่พวกนี้มันเป็นความลับส่วนบุคคลเนาะ ก็จะคล้ายๆที่ธนาคารทำใช่ไหมเขาจะให้เราแบบยินยอมอะไรของเขาเนี่ยแหละเพื่อให้โทรมาแนะนำอะไรใหม่ๆนั่นแหละครับคือหลักการเดียวกันก็คือเขาก็จะโทรมานะครับอันเนี้ยก็เป็นรูปแบบของ telesales นะหรือ Inside Sale นะครับซึ่งประสิทธิภาพเนี่ยผมบอกเลยว่าสูงมากเพราะมันต้องเน้นปริมาณไง แล้วก็ขายพวกนี้กำไรต่อหน่วยมันดีนะครับ ก็ครบกันไปครับสำหรับ5รูปแบบนี้นะครับหวังว่าจะลองเอาไปประยุกต์ใช้นะกับรูปแบบธุรกิจของคุณนะครับวันที่ 20-21 เมษายน Sales Director นะครับเปิดแล้วที่นั่งละ 19,000 บาทนะครับ2วันเต็มนะ Novotel สุขุมวิท 20 บุฟเฟ่แล้วก็ตำรานะครับคอร์สนี้เนี่ยลงทะเบียนกันมาเยอะละหลังสงกรานต์นะครับถ้าใครสนใจเดี๋ยวเจอกันครับพบกับคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ได้ใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ